สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงเพชรรัตน์แสงทอง เป็นโสตศอนาสิกแพทย์ประจำโรงพยาบาลตำรวจนะคะ หนึ่งในอาการที่คนไข้มักจะมาพบเราก็คือภาวะปากแห้งคอแห้งค่ะ ซึ่งตรวจร่างกายไปมักจะเจอเป็นลักษณะ angular cheilitis หรือมุมปากเป็นขุยนะคะ ร่วมกับมี dry lip หรือว่าปากแห้งค่ะ ทั้งนี้แล้วนะคะ สาเหตุที่พบมากที่สุดคือภาวะ dehydration หรือว่าขาดน้ำนะคะ ซึ่งคนไข้มักจะทานน้ำไม่ถึง สามสิบ ซีซีต่อกิโลกรัมค่ะ รวมไปจนถึงออกกำลังกายมากจนเกินไปแต่ชดเชยน้ำเข้าไปไม่ทันนะคะ หรือพบกับโรคบางอย่างค่ะ เช่นมีท้องเสียหรือว่ามีภาวะไข้นะคะ แนะนำให้คนไข้จิบน้ำบ่อยๆ เป็นน้ำอุณหภูมิห้องหรือว่าน้ำเย็นก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ทานน้ำร้อนนะคะ เพราะว่าจะยิ่งทำให้มุมปากอักเสบล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ อันดับที่สองก็เป็นเรื่องของยาค่ะ การทานยากลุ่มแอนตี้ฮิสตามีนหรือยากลุ่ม antipsychotic ที่มีลักษณะคุณสมบัติเป็น anticholinergic effect ยกตัวอย่างเช่น Olanzapine Clozapine หรือยากลุ่มรักษาสิวที่ชื่อว่า Isotetrinoin หรือ Roaccutane นะคะ ก็จะทำให้มีภาวะปากแห้งคอแห้ง แนะนำให้ลดปริมาณยาหรือเปลี่ยนกลุ่มยาไปค่ะ อันดับที่สามก็เป็นเรื่องของเยื่อบุโพรงจมูกอักเสบ หรือมีริดสีดวงในโพรงจมูกค่ะ แนะนำให้พ่นยากลุ่ม intranasal corticosteroid หรือยาออกซิเมตาโซลินที่มีฤทธิ์ทำให้เยื่อบุโพรงจมูกยุบบวมลง และนอกจากนี้ยังมีภาวะคางเล็กถดสั้นไปข้างหลังค่ะ ซึ่งเป็นลักษณะของชาวเอเชียที่พบได้บ่อยนะคะ ก็แนะนำนะคะให้มีอุปกรณ์มาเสริมเพื่อให้คางยื่นมาข้างหน้าจะปรึกษาแพทย์เชี่ยวชาญด้านของการนอนกรนก็ได้ค่ะ อันดับที่สี่ค่ะ คือภาวะเครียดทำให้ต่อมน้ำลายไม่ถูกกระตุ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้คนไข้ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะ อันดับที่ห้านะคะ ก็คือเรื่องของอากาศที่แห้งในห้องปรับอากาศนะคะ แนะนำให้ซื้อต้นไม้นะคะมาวางไว้หรือว่าเป็นเครื่องพ่นไอน้ำก็ได้ค่ะ อันดับที่หกก็คือคนไข้กลุ่มมะเร็งที่บริเวณศีรษะและลำคอที่ผ่านการฉายแสงมาแล้วค่ะ กลุ่มนี้ถ้าทานน้ำแล้วไม่ดีขึ้น แนะนำว่าจะต้องจ่ายยากลุ่มที่ช่วยกระตุ้นน้ำลายด้วยนะคะ และอันดับสุดท้ายค่ะคือกลุ่มคนไข้ที่สูบบุหรี่นะคะ แนะนำให้ลดบุหรี่ลงค่ะ และสุดท้ายนะคะ ขอฝากทิ้งท้ายไว้ที่ว่าให้คนไข้จิบน้ำเปล่านะคะ ไม่ใช่น้ำหวานนะคะ แล้วก็แปรงฟันด้วยยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์รวมทั้งขูดหินปูนทุกหกเดือนด้วยค่ะมิเช่นนั้นถ้าปล่อยให้ปากแห้งคอแห้งนานจนเกินไป จะทำให้มีกลิ่นปาก มีแผลร้อนในในปาก เหงือกอักเสบ และต่อมน้ำลายอักเสบด้วยค่ะ ขอทิ้งท้ายกันไว้ที่ว่าขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับเราชาวไทยทุกคนนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ